สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีการทำให้ผมตรงอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ดูจากภาพ2ภาพนะคะ คลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งเป็นก่อนและหลังทำของนุกนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆอยากรู้สูตรลับสูตรนี้กันแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งและกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Easy Home ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตาม
ทีนี้เรามาทำสูตรหมักผมกันค่ะนะคะก็หลังจากเห็นผมนุกเป็นอย่างนั้นแล้วใช่ไหมคะ อย่างแรกนะคะให้ใช้นะคะโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ2ช้อนนะคะ ผมยาวให้ใช้2ช้อนนะคะ ผมสั้นให้เนื้อ1ช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ ประมาณ1 เศษ1/2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ น้ำนะคะ น้ำคั้นมะกรูดหรือน้ำมะนาวนะคะ จะช่วยให้ผมตรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่ประมาณ1ช้อนชาค่ะ น้ำมะนาวหรือน้ำมะกรูดก็ได้นะคะ คนให้เข้ากันมันจะเป็นตัวครีมลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปหมักผมกันค่ะ ก่อนที่จะไปสระนะ ต้องหมักก่อนสระค่ะ
ทีนี้นะคะ หลังจากเราผสมมาได้แล้ว เราจะได้ตัวครีมในลักษณะอย่างนี้ ให้เราแบ่งผมค่ะ แบ่งผมนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งคือเจ้าน้ำนะคะ แล้วก็กิ๊บนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราก็ใช้อันนี้นะคะ แปรงไปนะคะ ในผม แล้วก็ตีนะคะ ให้ส่วนผสมของครีมนะคะ เข้าสู่เส้นผมนะคะ ให้เยอะที่สุดนะคะ เพื่อช่วยให้ผมตรงมากที่สุดนะคะ ตีส่วนผสมนะคะ ที่เป็นครีมเนี่ยค่ะ ตีในลักษณะอย่างนี้นะคะ อยากผมตรงต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆตรงอย่างเป็นธรรมชาติ มันไม่ได้ตรงแบบว่าเหมือนกับ เพื่อนๆไปยืดนะ ถ้าอย่างนั้นนะโอเคนะคะ คือจะตรงเด่งเลย แต่ผมก็จะเสีย อันนี้นะคะ จะช่วยการลดการแห้งฟูนะคะ แล้วก็จัดส่งง่าย นะคะ แล้วก็ ใส่ในลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆทำให้หมดหนังศีรษะนะคะ
มันจะได้ถึงความเย็นวาบเลยนะ ยิ่งถ้าเกิดเราไปแช่เย็นนะคะ มันก็จะเย็นมากๆเลยนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ ให้ทั่วหนังศีรษะนะคะ ค่อยๆแบ่งผมนะคะ ค่อยๆแบ่งผมนะคะ ค่อยๆทานะคะ ก็เอาให้หมดเลยนะคะ แล้วทีนี้นะคะก็ค่อยๆนะคะ แปรงเอาแปรงผมเราเนี่ยค่ะ หวีนะคะ หวีค่อยๆนะคะ เพื่อจะช่วยให้ผมนะคะ ตรงขึ้นนะคะ หวีนะคะ หวีค่อยๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ จับรวบเลยนะคะ มัดนะคะอย่างนี้ แล้วหมักนะคะหมักผมไว้นะคะ30 นาทีนะคะเดี๋ยวเราไปดู หมักผมไว้อย่างนี้30 นาที
หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะสระด้วยน้ำปกตินะคะน้ำอุณหภูมิห้องนะคะและลงครีมนวดผมเฉพาะช่วงปลายเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปเซ็ตผมกันต่อค่ะ
ทีนี้จะเห็นได้ว่าผมนะคะตรงขึ้นเยอะนะคะแต่เนื่องจากนุกดัดปลายผมไว้นะคะก็เลยรอนดัดก็ยังไม่หายเนาะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะเซตผมกันค่ะโดยที่เราจะใช้น้ำมันเซตผมนะคะเร่งผมยาวไปในตัวนะคะสูตรนี้นะคะเป็นสูตรของน้ำมันอะโวคาโดนะคะก็คือ น้ำมันอะโวคาโดหรือน้ำมันว่านหางจระเข้นะคะวิธีทำอยู่ใต้คลิปค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ใส่ให้ถึงปลายผมนะเพื่อที่จะสมมุติว่าเราไดผมแต่ว่านี่คือเราจะไม่ไดแบบละเอียดมากมายนะคะเนื่องจากว่าผมเราตรงอยู่แล้วเห็นไหมมันตรงอย่างนี้เลยนะคะทีนี้เราจะไดให้มันฟูหน่อยนึงยกโคนหน่อยนึงนะคะก็จะใช้ไดร์เป่าผมในลักษณะนี้แล้วก็หวีค่ะ นี่นะคะโดยก้มหัวลงนะคะในลักษณะนี้ ทีนี้แบ่งผมนิดนึงนะคะเพราะว่าเราอยากให้ปลายมันตรงนะจริงๆอ่ะปลายก็จะตรงแล้วนะคะเพราะว่านี่มันมีเชื้อดัดอยู่ด้วยนะคะ เพราะดูจากโคนคือตรงมากจะใช้หวีในลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็ดึงลงนะคะดึงอย่างเงี้ย ดึงนะคะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำมันนะคะเซ็ตผมนิดนึงนะคะเห็นไหมมันจะตรงแล้วก็จะทรงง่ายมากๆนะคะทำเป็นประจำนะคะอย่างน้อยๆอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะแต่ถ้าอยากให้ตรงบ่อยๆนะคะก็ควรทำอาทิตย์ละ2ครั้งค่ะ หรือใครจะขยันนะเซ็ตผมง่ายผมตรงมีน้ำหนักนะคะก็ทำทุกครั้งที่สระผมนะคะจะได้เห็นผลเร็วมากๆเลยนะคะเห็นไหม ตรงแล้วก็สลวยมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะ จัดทรงง่ายตรงแล้วก็สลวยมากๆนะจากต้นคลิปนี่คือต่างกันเลยนะคนละเรื่องกันเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะผมไม่เสียด้วยนะคะผมสูตรนี้นะคะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะรังแคบนหนังศีรษะไม่มีเลยนะคะยังไงลองไปทำดูนะคะสูตรนี้ทำไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวเราก่อนจะจบคลิป ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานทุกคนด้วยค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ และสูตรดีๆในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดี